สวัสดีครับผมชิงชัยมาครับนะฮะวันนี้ผมมีเมนูน้ำพริกมาแนะนำครับหนึ่งเมนูนะครับเป็นเมนูน้ำพริกอ่าเขาเรียกว่าคู่ครัวของประจำตระกูลของบ้านผมเลยนะครับผมเนี่ยได้รับถ่ายทอดมาจากเจ้าคุณย่าของผมอีกทีนะฮะและก่อนที่เจ้าคุณย่าผมจะสิ้นลมนะครับวันนั้นเป็นวันที่หนึ่งผมจำได้มั่นเลยฮะท่านเรียกผมเข้าไปใกล้ๆนะครับกระซิบข้างหูผมบอกว่าห้าสองเก้าร้อยคูณร้อยเอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่อ่ะ ท่านกระซิบบอกว่าเอาเมนูนี้ ท่านได้กระซิบบอกว่า อะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวดิ ไปติโอ้ย เออ เจ้าคุณย่าบอกว่าอะไรเจ้าคุณย่าบอกว่าให้เอาน้ำพริกสูตรนี้นะไปใช้ไปลองทำกินนะครับหลังจากที่ท่านเนี่ยกระซิบผมแล้วเนี่ย ท่านได้จับมือผมขึ้นมานะครับพร้อมกับเอากระดาษใบเล็กๆเก่าๆนะครับยัดใส่มือผมนะฮะในนั้นเขียนไว้ว่า นี่ฮะ สูตรนี้ง่ายๆครับมีวิธีทำไม่กี่ขั้นตอนนะครับวัตถุดิบของเราก็มีไม่กี่อย่างนะครับเริ่มอันดับแรกนะครับเราก็จะเอาหอมแดงเนี่ยนะฮะมาซอยซอยซอยแล้วก็สับให้มันได้ละเอียดได้ยิบให้มากที่สุดนะครับทั้งซอยทั้งสับแล้วก็สับทั้งซอยซอยทั้งสับแล้วก็สับทั้งซอยจากนั้นเนี่ยก็เอาหอมที่เราซอยและสับเนี่ยเอาไปเจียวในน้ำมันนะฮะ เจียวไปเรื่อยๆครับเจียวไปเรื่อยๆนะฮะ พอหอมของเราเจียวจนเหลืองได้ที่นะครับเราก็จะเอาหมูสับของเราเนี่ยใส่ลงไปเลยนะฮะ หมูสับของเรานะครับจะเป็นหมูแบบติดมันเล็กน้อยนะครับไม่ให้มันแข็งกันด้านเกินไปนะครับ เมื่อใส่หมูไปแล้วเราก็ใช้ตะหลิวนะครับนะฮะยียีหรือบี้หมูเนี่ยให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะให้มันละเอียดมันแยกกลุ่มไม่จับตัวเป็นก้อนนะฮะ ผมก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะฮะแล้วเราก็เคี่ยวแล้วก็ผัดไปนะครับ พอน้ำมันเริ่มงวดนะฮะผมก็จะปรุงรสนะครับผงปรุงรสเนี่ยหนึ่งช้อนครึ่งครับตามด้วยเกลือครึ่งช้อนครับและน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนครึ่งครับผม ผัดให้มันเข้ากันเลยครับผม ตอนนี้พยายามผัดนะฮะผัดแล้วคนไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อเป็นการไม่ให้มันติดกระทะ เมื่อผัดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วทีนี้ผมก็จะมาใส่นะครับเครื่องปรุงอันดับสุดท้ายก็คือพริกป่นนะครับผมจะใช้พริกป่นทั้งหมดห้าช้อนนะฮะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากกว่าห้าช้อนได้นะผมชอบประมาณนี้นะครับไม่อยากกินเผ็ดเกินนะกลัวแสบท้องนะครับใส่ไปห้าช้อนครับผม เมื่อทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปชิมกันครับผม เมื่อเราตักน้ำพริกออกจากกระทะจนหมดนะฮะมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับอย่าเพิ่งไปล้างนะครับโอ้โหตัวที่เด็ดอยู่ตรงนี้ฮะผมจะใช้ข้าวเอาไปคลุกในกระทะเลยนะครับผมนะเพื่อความนัวนะครับแล้วก็เอามากินกับน้ำพริกครับ นะครับผมตอนนี้น้ำพริกผัดของเรานะครับสูตรเจ้าคุณย่าของผมนะฮะสูตรประจำตระกูลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะผมก็จะกินนะครับนะกินคู่กับพวกผักนานาชนิดฮะมาดูครับโอ้โหนี่ฮะ สุดยอดครับต้องกินกับผักสดครับมามาลองชิมกันเลยดีกว่าครับผม อืม จะกินคู่กับข้าวหรือจะแอมกับผักอย่างเดียวไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้นะฮะ อืม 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรเนาะอืม อ๋อ อ่ะอันนี้จะคลุกนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับน้ำพริกหมูสับสูตรคุณย่านะฮะผมต้องจบไปแต่เพียงที่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชิงชัย
ครับ
ดังๆนี่ชิงชัยนะฮะ
มาครับ
ชิงชัยมา
มาครับ
บายบาย สวัสดีครับ